ธรรมะวันละนิด ชีวิตแจ่มใส และในวันนี้อาตมาภาพ ก็จะได้กล่าวในเรื่องของการทำบุญสร้างกุศล ท่านสาธุชนทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายก็เคยทำบุญสร้างกุศลมาด้วยกันทั้งนั้น อยู่ที่ว่าใครจะทำบุญมากหรือว่าน้อยแตกต่างกันเท่านั้นเอง และการทำบุญสร้างกุศลนั้นก็มีมากมายหลายวิธี อาทิเช่น บางท่านก็ไปทำบุญในวัดปัดกวาดเช็ดถูดูแลศาลาและก็อุโบสถ บางท่านก็ทำบุญด้วยการล้างห้องน้ำห้องสุขา บางท่านก็ไปทำบุญในวันพระด้วยการถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมตามกาลเวลา บางท่านบางคนก็ไปถวายลูกหน่วยถ้วยจานกะละมังหม้อไหพัดลม บางญาติบางโยมก็ไม่ได้ไปทำบุญที่วัด แต่ท่านก็ไปทำบุญกับพ่อและแม่และผู้มีพระคุณ ด้วยการแสดงออกบอกถึงความกตัญญูเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวที เลี้ยงดูบิดามารดาด้วยข้าวปลาอาหารเนื้อตอนหนาปลาตอนใหญ่ไก่หมูปลาทูทอด ให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณทั้งหลาย ให้ได้อยู่ได้กินกันไป บางท่านบางคนก็ได้ไปทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียง ไถ่ชีวิตปลาในสถานที่เขาถูกเครื่องพันธนาการคุมขัง แล้วก็ลำเลียงไปปล่อยที่แม่น้ำกว้างใหญ่ใสสะอาดให้เขามีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัย ให้เขามีความเป็นอิสระเสรีเหมือนกับเขาได้เกิดใหม่โยม บางญาติบางโยมก็ทำบุญด้วยการช่วยขวนขวายเช่นเห็นผู้อื่นตกทุกข์ได้ยากลำบากตนเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนนำส่งโรงพยาบาล บางญาติบางโยมก็บริจาคเสื้อผ้าอาภรณ์ที่นอนหมอนมุ้งให้กับคนยากคนจน นี่บุญที่อาตมาภาพได้กล่าวมานี้ก็มีมากมายหลายวิธี ญาติโยมนั้นก็ได้ขวนขวายได้ฝักใฝ่ได้ทำบุญ เรื่องของบุญนั้นก็มีมากมายหลายประการ ท่านก็ได้สร้างบุญทำกุศลมาด้วยกันทั้งนั้น แต่จะทำบุญด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนั้นก็สุดแล้วแต่ละบุคคล ในการทำบุญนั้นถ้าจะให้ได้อานิสงส์ก็ต้องมีองค์ประกอบสามประการเบื้องต้นก่อนโยม องค์ประกอบในประการที่หนึ่งนั้นผู้ให้ต้องมีใจที่บริสุทธิ์ ประการที่สองทานที่จะให้ก็ต้องบริสุทธิ์ ประการที่สามนั้นผู้ที่รับพระสงฆ์สามเณรต้องเป็นเนื้อนาบุญของโลกต้องเป็นผู้มีศีลต้องบริสุทธิ์ แล้วต่อมาก็ต้องมีจิตใจอยู่สามระยะด้วยกัน ระยะที่หนึ่งนั้นท่านต้องมีความพร้อมก่อนที่จะทำบุญจิตใจของท่านนั้นต้องเกิดความโสมนัสยินดีปรีดา จิตผ่องใสใจผ่องแผ้วแล้วก็จะเกิดความเบิกบานสำราญใจก่อนจะทำบุญ จิตใจเราต้องเป็นเช่นนั้นในระยะที่สองนั้นในขณะที่ทำบุญจิตใจของท่านนั้นก็ต้องมีความโสมนัสยินดีมีความสุข แล้วก็ต้องตั้งมั่นด้วยสติปัญญา ให้สติปัญญาของเรานั้นต้องอยู่ในขณะที่กำลังทำบุญ อย่ามัวแต่ไปวอกแวกหวั่นไหวนึกถึงควายวัวถึงเป็ดถึงไก่ที่เรานั้นได้ผูกได้มัดเอาไว้ได้คุมขังเอาไว้เกรงว่าจะมีใครไปชกไปขโมยเกิดความเป็นห่วงเป็นใยจิตใจก็เกิดความระส่ำระสาย จิตใจก็ต้องจดจ่ออยู่ในขณะที่ทำบุญในขณะนั้นโยม ใจก็จะเกิดความสุขเกิดความสำราญเกิดความยินดีปรีดา ในระยะที่สามนั้นหลังจากที่เราได้ทำบุญไปแล้ว นึกถึงบุญเมื่อไรก็สุขใจเมื่อนั้น จิตเกิดความเป็นโสมนัสเกิดความยินดี มีความสุขกายสบายใจ นี่จิตใจของเราต้องประกอบไปด้วยสามระยะที่อาตมาภาพได้กล่าวโยม ก็จะสรุปง่ายๆก่อนทำบุญต้องมีจิตใจดีต้องมีความพร้อม ในขณะทำบุญก็ต้องมีจิตใจดีมีความสุขในขณะทำบุญ หลังจากทำบุญแล้วก็มีความภาคภูมิใจกับบุญทานการกุศลที่ตนได้ทำลงไป ใจก็มีความสุขเบิกบานสำราญใจ อาตมาภาพก็เชื่อเหลือเกินว่าเราท่านทั้งหลายก็คงจะทำบุญสร้างกุศลก็คงจะครบองค์ประกอบที่อาตมาภาพได้กล่าวมานี้ แต่ว่าจิตใจนี่โยมสามระยะที่ได้กล่าวมา บางท่านนั้นก็มีไม่ครบ บางท่านก็มีเพียงแค่ข้อเดียว ก็คือข้อที่หนึ่ง ก็จะสมมุติให้ฟัง เช่น บางญาติบางโยมนั้นเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะคนเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกโยม ว่าใจเขาพร้อมขนาดไหน ใจเขาพร้อมมาก เขาตั้งใจมาก็ตั้งใจมาก็ว่าเป็นแรมเดือนว่าเป็นปีก็ได้โยม พร้อมทั้งเงินทองทั้งลูกหลานทั้งกายทั้งใจ คิดอยู่เสมอว่าเอ๊ะจะไปทำบุญทอดกฐินนี่เราจะซื้ออะไรเข้าวัด ลูกหน่วยถ้วยจานกะละมังหม้อไหเตาแก๊สพัดลม ธรรมาโต๊ะเก้าอี้เต็นท์เต็นท์นี่โยมเขาคิดอยู่เสมอ แล้วก็ลงทุน ในสมัยปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างมากนอกเหนือจากการซื้อผ้าไตรจีวรแล้ว นายโยมก็ซื้อบริวารนี่มากมายโต๊ะเต็นท์เก้าอี้ แล้วก็มีทั้งพัดลมมีทั้งลูกหน่วยถ้วยจาน กระติกน้ำ เครื่องใช้ไม้สอยมากมายหลายอย่างเสื่อผืนหมอนใบ นิยม เขาเตรียมพร้อมมาก ในขณะที่ตนเองนั้นตั้งใจจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินได้ไปปรึกษาเจ้าวาดได้จับจองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินตรงนั้นเขาก็มีความสุขแล้ว ทีนี้ก่อนที่จะทำบุญทอดกฐินเวลาไปซื้อของในท้องตลาดมาจะไปซื้อลูกหน่วยถ้วยจานกระมังหม้อไหแล้วก็มาเขียนจารึกชื่อบันทึกนามสกุลเอาไว้ ว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าภาพได้ถวายให้กับวัด น่ามีความสุขแกมีความโสมนัสมีความยินดีปรีดา เขียนชื่อตนเองสลักใส่กับโต๊ะเก้าอี้เต็นท์ต่างๆนะโยมความสุขเกิดขึ้นความโสมนัสมีความยินดีมีความสำราญจิตเกิดความผ่องใสเกิดความสว่างไสว นี่ในระยะที่หนึ่งนะแกมี ความพร้อมมีความเป็นโสมนัสจิตใจก็ยินดีปรีดา แล้วก็ได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าวาดมาแสดงธรรมกล่าวอานิสงส์ท่านเจ้าวาดก็กล่าวอานิสงส์แสดงธรรมยกยอสรรเสริญ นะแล้วก็กล่าวอานิสงส์เรื่องของการทำบุญทอดกฐิน ให้เจ้าภาพได้ยินได้ฟังก็เกิดความตื้นตันใจภาคภูมิใจมีความสุขใจ แต่พอถึงเวลาแห่กฐินไปถึงวัดตรงนี้สำคัญ พอแห่กฐินไปถึงวัดนี่โยมการทอดกฐินนี้จะเป็นลักษณะเช่นนี้คือหมายความว่าการรับกฐินนี้พระสงฆ์ก็ทั้งหมดวัดนั่นแหละที่จะรับกฐิน แต่มีความพิเศษตรงที่ว่าผู้ที่จะครองผ้าไตรจีวรจะต้อง ครองรูปเดียว แล้วก็มีพระอุปโลกสองรูป บางวัดนี่ก็เขาจับสลาก ใครจับสลากได้ เบอร์หนึ่งนะก็เป็น รูปที่จะครองผ้าไตรจีวรของเจ้าภาพ บางวัดนี้ก็เป็นเจ้าวาดนะท่านเป็นผู้ครองผ้าไตรจีวร บางวัดนี้คณะสงฆ์ก็ตกลงปลงใจ นะคุยกันปรึกษากันจะมอบหมายให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง บังเอิญวันนั้น เขามีการจับสลากได้ก็ไปจับสลาก ถูกพระรูปหนึ่ง นะก็ไม่จำเป็นต้องกล่าวชื่อเสียงเรียงนาม ทีนี้โยมเจ้าภาพเมื่อไปถึง ข้าวของเครื่องใช้ไม้สอยก็วางไว้เสร็จสับเรียบร้อยมัคคทายกนำกราบพระรับศีลเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็พระสงฆ์ก็เริ่มที่จะอุปโลก เมื่ออุปโลกเสร็จแล้วก็จึงได้พิจารณา ว่ากฐินปีนี้ นะเป็นพระรูปนี้ชายานี้ เป็นผู้ครองผ้าไตรจีวร เจ้าภาพพอได้ยินเช่นนั้น เกิดความสลดหดหู่เกิดความท้อใจเกิดความทุกข์ใจโยม โอ้ยตั้งใจจะ ทำบุญกฐินทั้งทีก็รอมา จนอายุแก่ปูนนี้ คิดว่าแต่เจ้าวาดนั้นท่านจะครองผ้าไตรจีวรให้กับโยมที่ไหนได้มาให้พระรูปนี้ของครองผ้าไตรจีวร แล้วพระรูปนี้ก็เป็นคู่อริเก่าเมื่อครั้งอดีต พระรูปนี้เมื่อสมัยแต่เก่าคราวก่อนก็โอ้ยมาเรเกเร กินเหล้าเมายาเมื่อไรก็ทะเลาะเบาะแว้งด่าชาวบ้านชาวเมือง ขี้โชกขี้ขโมย ขโมยเป็ดขโมยไก่ไม่น้ำซ้ำยังมาขโมยวัวของเราด้วย กล่าวถึง เมียหรือว่าภรรยา ก็ไม่เคยที่จะสนใจใยดี มีกี่คนก็ไม่เคยรับผิดชอบวันทั้งวันก็ขี้เกียจ ไม่รู้ว่าเอาตังมาจากไหนกินแต่เหล้าเมายา จนชาวบ้านเขารังเกียจเดียดฉัน ทำไมเนาะหลวงพ่อ จึงมาให้พระรูปนี้รับโยมไม่พอใจไม่สบายใจคิดในใจโยม คิดในใจแต่ก็พูดไม่ได้ก็จำเป็นต้องถวายไป พอกลับไปถึงบ้านมือก็นอนเกยหน้าผาก ทุกข์ใจเศร้าใจเกิดความเศร้าหมองว่าโอ้ ลูกหน่วยถ้วยจานกะละมังหม้อไหพัดลมธรรมาสน์โต๊ะเก้าอี้ก็ซื้อถวายวัดราคาก็เป็นแสนผ้าไตรจีวรก็ตั้งใจจะให้ท่านเจ้าอาวาสครอง ที่ไหนได้มาให้พระรูปนี้โอ้ยไม่ชอบใจเสียเลย แม่บ้านก็ต้องมา ปลอบใจว่า พ่อเอ้ยปล่อยมันไปเถอะอย่าไปคิดเรื่องราวเก่าๆเลย เรื่องอดีตก็อย่าไปคิดเลยมันเป็นอดีตไปแล้ว เมื่ออดีตท่านจะมาเรกเกเรอย่างไรก็ตามตอนนี้ท่านได้บวชไปแล้ว ท่านมีศีลแล้วเป็นลูกของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านอยู่ในวัดแล้ว ให้สบายใจเถอะเราทำบุญเราก็ได้บุญของเราเราได้ถวายทานโต๊ะเต็นท์เก้าอี้ก็เป็นของวัดเป็นของกลาง ผ้าไตรจีวรท่านเจ้าวาดพระสงฆ์องค์เณร เขามีการจับสลากกันรูปใดจับได้ก็เป็นผู้ครอง ก็ได้ตกลงปลงใจกันแล้วก็ทำใจเถอะ เราก็จะได้อานิสงส์ใจก็ไม่เศร้าหมองแม่บ้านก็ช่วยปลอบอกปลอบใจ ลูกเต่าเหล่ากอก็มาช่วยปลอบใจพ่อไม่ต้องไปทุกข์ใจหรอก ท่านได้บวชไปแล้ว นะก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีศีลแล้วนะเป็นพุทธบุตรบุตรของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านปรับปรุงตัวแล้วท่านไม่ได้ไปมะเรกเกเรท่านไม่ได้ไปกินเหล้าเมื่อไหร่ นี่ท่านอยู่ในผ้าเหลืองอยู่ในศีลในธรรม กว่าแกจะทำใจได้นี่ก็มากมายหลายวันทีเดียวโยม ตอนแรกก็ เกิดความหม่นหมองเศร้าหมองในขณะที่กำลังจะ ถวายผ้าไตรพอได้ยินชื่อพระรูปนี้ฉายานี้เกิดความหม่นหมองทุกข์ใจ นะพอหลังจากกลับมาจากทำบุญ ใจเกิดเกิดความเศร้าหมองกว่าจะทำจิตใจเบิกบานสำราญได้ก็ใช้เวลาหลายวันรักษาใจพอสมควรโยม อย่างนั้นใจนี่เราต้อง ให้ครบ สามประการที่กล่าวมาโยมก่อนทำบุญต้องพร้อมจิตใจต้องมีความเป็นโสมนัสยินดี ในขณะที่ทำบุญจิตใจก็ต้องมีความโสมนัสยินดีมีความสุขมีความผ่องใส เมื่อทำบุญไปแล้วกลับไปบ้านคิดถึงเมื่อไร นะเราก็สุขใจเมื่อนั้นคิดถึงบุญช่วงเช้าก็สุขใจตอนเช้าคิดถึงตอนเที่ยงก็สุขใจตอนเที่ยงคิดถึงตอนเย็นเราก็สุขใจตอนเย็นคิดถึงก่อนนอนก็สุขใจก่อนนอนตื่นนอนคิดถึงบุญที่ทำก็สุขใจ บุญที่เราได้ทำโยม เนี่ยเมื่อเรา มีจิตใจครบสามระยะเช่นนี้ในการทำบุญญาติโยมทั้งหลายเราก็จะ นะมีความสมบูรณ์และก็จะได้อานิสงส์อย่างเต็มที่ วันนี้ก็ได้กล่าวธรรมะเล็กๆน้อยๆเป็นข้อสะกิดใจ ให้เราท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังก็พอสมควรแก่กาลเวลา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร